สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสรวุฒิพโยครับ
รู้สึกยังไงครับ แชมป์
ดีใจครับผม ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนครับสามัคคีครับ
เรามาจากโรงเรียนไหนครับ
สาสาครับผม
หึ
สาสาครับ
สหศาสตร์
ครับผม
แต่อยู่ในทีมของสามัคคีสอง
ครับผม
อ๋อ
ครูต้น
ไอทีม <coughs> ทีมรักนี่คือสามัคคีสองแหละนักเตะในทีมเป็นลักๆนี่เนาะ
อ่าตัวสี่ผู้เล่นส่วนใหญ่อ่าครับ
อ่า เป็น
จะมีที่มาเสริม
แล้วก็เขาได้มาเป็นตัวแทนของเจียงไฮ้เนาะแล้วเจียงไฮ้ยูไนเต็ดสู้เขาบ่ได้เนาะ มันก็
ใช่ เจเต็ดสู้แล้ว
แล้วแล้วเขาจะได้ได้มาเป็นแชมป์
อ๋ออ๋อชนะนี่ครับ
ชนะไหน
พะเยาครับผมเลยได้แจมมาครับผม
ชนะตัวใดอะ
เจ็ดหนึ่งครับผม
ฮะ
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยมันชนะหนักว่ะ
นะครับผม
แล้วเขาอายุตัวใดครับ
สิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ด
ครับ
เล่นตำแหน่งอย่างเหรอ
ประตูครับผม
โอ้ผู้รักษาประตูรายการนี้โดนไปกี่เม็ด
หนึ่งครับตะกี้เนี่ย
หนึ่งลูก รายการนี้โดนไปเม็ดเดียว
ครับผม
โอ้โหครับนี่ครับแชมป์ครับมาสัมภาษณ์แชมป์ โซนภาคเหนือครับแล้วไปเชียงใหม่ระดับประเทศเมื่อใด
ยังผมพูดเลยนะครับ
ยมหัวเดือนหน้ากันเนาะ
ครับผม
นี่ครับจะไปเจอกับภาคอื่นครับภาคอีสานภาคกลางครับฝากติดตามครับชื่ออย่างเหรอชื่อเล่น
ฮัลโหลครับผม
<coughs> พะโล
ครับผม
ใครพะโลนี่นะ
ครับผมชื่อชายา
สยา โอเคครับ
<laughs> สวัสดีครับผม
โอเคครับฝากติดตามทีมเชียงรายครับ